สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สาม นาทีเปลี่ยนชีวิต พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาค้นหาแรงบันดาลใจ เติมพลังใจ และเติบโตไปด้วยกันในเวลาเพียง สาม นาที เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจเริ่มต้นได้จากแค่ไม่กี่คำ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมการรักตัวเองมันถึงยากขนาดนี้ บางคนบอกให้เรารักตัวเองนะ แต่ไม่เคยมีใครบอกเลยว่าต้องเริ่มยังไง ต้องทำยังไงถึงจะรู้สึกว่าเราโอเคกับตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดปลอบใจตัวเองไปวันๆ วันนี้เราจะมาชวนกันหาคำตอบว่า การเริ่มรักตัวเองจริง ๆ แล้ว มันเริ่มที่ตรงไหนกันแน่ ถ้าคุณกำลังหลงทางในเรื่องนี้อยู่ หรือยังไม่มั่นใจว่าตัวเองรักตัวเองพอหรือยัง ลองมาฟังกันแบบสบายๆนะครับ บางทีคำตอบอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดก็ได้ ผมขอเริ่มจากความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ แต่ก่อนผมเคยคิดว่ารักตัวเองหมายถึง ซื้อของดีๆให้ตัวเอง พักผ่อนเยอะๆ พาตัวเองไปเที่ยว หรือไม่ก็พูดปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเองจริงครับ แต่พอผมได้ผ่านช่วงชีวิตที่ล้มหนักจริง ๆ ถึงเพิ่งเข้าใจว่าการรักตัวเองมันลึกกว่านั้นเยอะ มันไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองในวันที่มีเวลา แต่มันคือการไม่หายไปจากตัวเอง ในวันที่ทุกอย่างพัง คือการกล้ายอมรับว่าเราก็มีด้านที่ไม่ perfect เราก็เคยผิดพลาด เคยงี่เง่า เคยคิดน้อย เคยเป็นคนที่ตัวเองไม่ชอบเลย แล้วแทนที่จะด่า โทษ หรือลงโทษตัวเอง เราค่อยๆเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน ผมจำได้ว่าช่วงที่เริ่มเปลี่ยนมุมมอง คือช่วงที่ผมถามตัวเองว่า ถ้าเพื่อนเรากำลังรู้สึกผิดพลาดแบบนี้ เราจะพูดกับเขายังไงคำตอบคือ เราจะปลอบเขาอย่างอ่อนโยน แล้วทำไมเราถึงไม่พูดกับตัวเองแบบนั้นล่ะ นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของการรักตัวเองสำหรับผม มันไม่ใช่การหนีจากความไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการอยู่กับมันอย่างเมตตา ผมเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนเลยนะ เช่น เขียนบันทึกความรู้สึกวันละนิด พูดกับตัวเองดีๆ เวลาเจอเรื่องแย่ๆ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ถึงแม้ว่าจะยังเผลออยู่บ้างก็ตาม แล้ววันหนึ่ง มันก็กลายเป็นนิสัย กลายเป็นพื้นที่ในใจ ที่เรากล้ากลับไปซบเวลาเหนื่อย เพราะเราไม่ใช่ศัตรูของตัวเองอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณกำลังถามว่าจะเริ่มรักตัวเองได้ยังไง ผมอยากให้คุณเริ่มจากตรงนี้ครับ เริ่มจากการไม่ซ้ำเติมตัวเอง เริ่มจากการยอมรับว่าบางวันเราก็ยังไม่เก่งพอ และมันไม่เป็นไร และเริ่มจากการอยู่ข้างตัวเองโดยไม่ต้องมีเงื่อนไข การรักตัวเองไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปให้ถึง แต่มันคือวิธีเดินทางที่เราค่อยๆเรียนรู้กันไปในแต่ละวัน แล้วคุณล่ะครับ ถ้าถามว่ารักตัวเองสำหรับคุณ แปลว่าอะไร คุณเริ่มต้นมันจากจุดไหน หรือคุณยังรู้สึกว่ามันยากอยู่ ลองมาแชร์กันดูนะครับ ในคอมเมนต์เผื่อว่าคำตอบของคุณ จะไปต่อแสงให้ใครอีกคนที่ยังหาทางไม่เจอ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไงกับตัวเอง แค่คุณเลือกฟังเรื่องนี้ มันก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วว่า คุณอยากจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สวยงามที่สุด แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้า อย่าลืมว่าคุณคือคนสำคัญเสมอ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ สวัสดีครับ